แต่ก็ดีตรงนั้น ผู้ชาติก็เด็กเด็กก็ทำกันทั่วได้
นั่นเลยผู้ร้านหนังจิบกาแฟเทวตั้มไปดิแต่ทำตั้มกี่สิ่งแล้วไปแล้วกันนะ
อืม เป็นเด็ก
เป็นแรง
ได้สี่ห้าโลวันนี้ กิโล
เอาไปเลย
ฮะ
ได้กี่ลูก
ประมาณสี่โลอยู่ไหน
รับแล้ว
เอาหวานมาแล้วบ้างเหรอ
เออเอางานเอากับเมียอ้ามแล้วไม่ได้ทำพือ
บ้างหน่อยเนี่ย
บังกับเมียอนุญาตนี่แหละที่ที่ได้อยู่นี่
เอ้ย
<laughs> ไม่ได้เตรียมการในสิ่งนึง
เออ
จุดก็เอาจุดเอเว <laughs> จุดเจ้าบ้านไปเอางานเอาโชคดี
เอาเอาเอากลับกลับ
ทำไมก็
มาแล้ว
นี่นะครับทุกคนอัปเดตนะครับอัปเดต อัปเดตนะครับหนึ่งคืนในหุบเขานี้นะครับ คือผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยนะครับทุกคน ไม่ได้เตรียมอะไรมาสักอย่างเลยนะครับแล้วก็นี้ของเจ้าบ้านล้วนๆเลยนะครับแล้วก็นี่นะครับผมจะนอนในห้องนี้นะครับเป็น อันนี้ไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ เราจะเราจะไปออกไปข้างนอกกันนะครับไปมัสยิด
ในเมืองครับในความประหยัดไงว่าในห้องกับเป็นในเมืองไปแล้วครับ
เชียร์สมอง โอ้ย
ตัวของแม่งไอ้ตัวเนี่ยตัวของมาของแม่งเลย
اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم.